แปลนบ้านถ้าคุณไปซื้อบ้านเก่ามามันก็มักจะมีห้องน้ำไม่เพียงพอ
ครับ ใช่
แล้วทำยังไงที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายเพิ่มฟังก์ชัน
ครับ
และให้หรูหราขึ้นได้เดี๋ยววันนี้
จริงๆ ห้องเนี้ยเราไม่ได้ขยายใหญ่กว่าเดิมมากเลยนะ แต่ว่าเราจะทำให้มันมีประสิทธิภาพในการใช้งานที่มันมากขึ้น
เดี๋ยวเรามาเทให้ดูเลยดีกว่าไม่มีน้ำกระเด็นออกไปเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหดูเนี่ยเป็นฉากกั้นที่ดีดี สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้จะมาบอกว่าทำยังไงให้เพิ่มมูลค่าบ้านในการรีโนเวทบ้านเพื่อขายกับบ้านโอมา
กาเซา
แต่ขอเล่าอย่างนี้ก่อนเพื่อให้คุณผู้ชมที่อาจจะยังไม่เคยรีโนเวทบ้านหรืออยู่อาศัยในบ้านเก่า
ครับ
สามสิบ ปีเขามักจะทำห้องน้ำแบบห้องเดียวมีอยู่ห้องเดียวและใช้ร่วมกันหมดผมเข้าใจแหละการทำห้องน้ำในสมัยก่อนอ่ะ
ใช้ด้วยกัน ยุ่งยาก
มันยุ่งยากแต่บ้านถ้าคุณไปซื้อบ้านเก่ามามันก็มักจะมีห้องน้ำไม่เพียงพอ
ครับ ใช่
แล้วทำยังไงที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายเพิ่มฟังก์ชัน
ครับ
และให้หรูหราขึ้นได้เดี๋ยววันนี้เราเรามาเล่ากัน
อ่ะ เล่าก่อนคือชั้นสองอันเนี้ยเนี่ยมีสามห้องนอน แล้วมีห้องน้ำห้องเดียวคือห้องนี้
โอเค
ตอนเนี้ยเราทำการเพิ่มห้องน้ำห้องหน้าไปแล้ว
ไปย้อนดูคลิปอื่นเอา
สองห้องนี้ใช้ด้วยกัน เราก็เลยตัดเอาห้องเนี้ยมาทำเป็น master bedroom คือห้องน้ำในตัว
โอเค
โดยการที่เราสร้างชิ้นนี้ขึ้นมา
อ่ะตรงนี้คือมีการก่อผนังขึ้นมาใหม่ทำประตูใหม่ปกติประตูเดิมอยู่ประมาณนี้
ใช่ ใช่ คือประตูเดิมอยู่งี้ห้องน้ำเนี่ยใช้รวมกันก็เลยแยกกันเข้าทีนี้ไหนๆเราจะเอาห้องนี้เป็น
อ่ะ อ่ะฮะ
master จะรวบอันนี้ เราก็เลยทำก้อนนี้ออกมา ขยับประตูมาอยู่งี้อ่าก็ master bedroom เข้ามาปุ๊บอ่า
ขยับประตูนี่โอเค ห้องนอนเนี้ยนะครับก็คือลักษณะคือมีความกว้างขวางแต่อาจจะแบ่งกระยิกกระย่อยซอกเล็กซอกน้อยหน่อย
ใช่หัวเตียงอยู่ประมาณอย่างนี้
ประมาณนี้แต่งห้องนอนกันไฮไลท์วันนี้เราจะพาไปดูในห้องน้ำ
ครับ โอเคมาเข้ามาเนี่ยคุณก็จะพบกับว่าอ่างล้างมือ
โอเคไปครับ อืม
สุขภัณฑ์แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น shower ครับ
เดี๋ยวเราเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับว่าห้องน้ำเดิมที่เราได้มาเนี่ยก่อนรีโนเวทมันเป็นห้องน้ำที่มีขนาดประมาณเมตรห้าเนี่ยกว้างเมตรห้าสิบแล้วลึกเนี่ยอยู่ประมาณสองเมตรสาม
ครับ ครับ อ่าฮะ
นะครับเล็กๆเลย
อ่าใช่
วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการกั้นห้องน้ำ
ใช่ ของเป็นแบบกระจก temper glass มากั้นเลยนะครับผม
อืม ใช่ครับคราวนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณไปทำบ้านอยู่แล้วเนี่ย
อืม
มันจะมีกระจกฉากกั้น
อืม
ห้องน้ำแบบสำเร็จรูปอยู่
ใช่คือต้องบอกว่าสำเร็จรูปมันจะค่อนข้างจะถูกกว่านิดนึงเขาจะตัดมาเป็น
ได้เลย โอเค
mass production มีจำนวนเยอะ
อืมอืม
แต่ข้อเสียคือมันจะไม่ค่อยพอดีกับพื้นที่คุณหรอก
ซึ่งวันนี้เราก็เป็นไอเดียให้คุณเพื่อนๆไปเลยเผื่อมีปัญหาเดียวกับเราอยู่หรือบางบ้านไม่มีอยากจะติดเพิ่มคุณจะได้มาติดฉากกั้น
อืม อืม ใช่ ถูกต้องใช่
ครับที่เป็นกระจกได้เลยอ่ะคราวนี้เราก็มีการหาข้อมูลมานะครับแล้วก็มีเจ้าหนึ่งน่าสนใจชื่อว่า
อ่า ครับ อืม
ShowerKing
ครับผม
แบรนด์ ShowerKing เนี่ยผมเห็นมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ประเด็นที่สำคัญเลยคือเนี่ยอันเนี้ยมันจะไม่ใช่เหมือนการนำสิ่งสำเร็จรูปมาติดตั้งนะ
อืม ถูกต้อง
มันจะเป็นการวัดหน้างานเหมือนงาน built-in เลยเขาวัดเป็นระดับมิลลิเมตรเลยกระจกที่เรามาติดตั้งเนี่ยมันจะ
ใช่ ใช่
fit in ไปกับพื้นที่เลยรอยต่อจะแทบไม่มีฟังก์ชันอะไรต่างๆมันสามารถเลือกปรับได้
ใช่ ถูกต้อง
พอเลือกได้แล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็มาเลือกวิธีการเปิดปิดวิธีการเปิดปิดมันก็มีสองแบบง่ายๆมันก็จะมีการแบบเปิดเข้าเปิดเข้าหรือเปิดออกใช่ไหมหรือว่าจะเอาสไลด์
เออ อืม ใช่ อ่า
จริงๆเจ้านี้น่ารักมากก็คือว่าเราสามารถติดตามในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆหรือติดตามที่เบอร์โทรนะครับเว็บไซต์เขาเนี่ยหาข้อมูลไปก่อนพอโทรไปสอบถามแล้วเนี่ยเขาก็จะมีบริการต่างๆที่เป็นเรียกว่า
ครับ อ่า อ่ามาอันนี้
One Stop Service เลย
อันนี้มาวัดไซส์ให้
อ่ะก็จะมีส่งทีมช่างผู้เชี่ยวชาญมาสำรวจหน้างาน
ครับ ใช่
พอช่างผู้เชี่ยวชาญเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะมาดูเรื่องอะไรบ้างอ่ะวัดเนี่ยวัดอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเขาจะมาดูแนวท่อด้วยว่าเจาะโดนแนวท่อไหม
ใช่ อ่า
นะครับ ติดตั้งความสูงเท่าไหร่ กระเบื้องมีมีโป่งมีรูพุนไหม
ใช่ อ่าแล้วก็เอาแบบเอาอะไรมาให้เราเลือกสรุปตรงนี้เลยนะครับ
นะครับ อ่ะ
ก็ช่างก็ดูผู้เชี่ยวชาญเป็นกันเอง
อ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ผู้เชี่ยวชาญเขามาวัดเรียบร้อยเขากลับไปแล้ว เดี๋ยวทำข้อมูลเสนอราคาตกลงราคาเลือกแบบกัน
ใช่ ถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวเรามาดูในวันติดตั้งพร้อมการทำความสะอาด
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะได้ลองใช้งานให้ดู โอ้โหฟ้าบนี่นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งฉากกั้นอาบน้ำกระจกมาตรฐานมอกไทยนะครับ รุ่นนี้ที่เราเลือกใช้จะชื่อว่ารุ่น Royal เจ็ดพัน นะครับ ขนาดความกว้าง หนึ่งเมตร สามสิบแปดจุดห้า เซนนะครับ และสูงประมาณ สอง เมตร จากแบรนด์ ShowerKing ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดเจาะรายละเอียดนะ คอนเทนต์หัวใจของวันนี้เรามาพูดถึงการกั้นฉากกั้นนะครับ เพื่อแยกส่วนเปียกและส่วนแห้งออกจากกัน แล้วเวลาเราใช้ฉากกั้นที่เป็นกระจกเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าเรื่องหลักๆเลยคือเรื่องความปลอดภัยนะครับ เพราะเราใช้กระจกเนี่ยถูกไหมมันจะแตกมันจะอะไรไหมมันจะอันตรายไหมต่อมาการใช้งานจะต้องใช้งานได้ดีด้วยนะครับ สามารถกั้นน้ำได้ และเรื่องสุดท้ายคือการดูแลรักษาเขาเนี่ยจะต้องทนุถนอมมากแค่ไหน จะมีคราบน้ำคราบอะไรเยอะไหม แต่ก่อนอื่นเอาอย่างนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆจะไปใช้ตาม หรืออยากจะได้ไอเดียของฉากกั้นอาบน้ำเนี่ยเรื่องราวเขาก่อนจะมาติดตั้งเสร็จสมบูรณ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือคือจะเป็นทีมสำรวจหน้างานนะครับ เราจะเรียกทีมนั้นว่า On-site Technical Consultant นะครับ ซึ่งแปลว่าก็คือผู้ให้คำปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่มาช่วยเราดูแลเรื่องหน้างานเนี่ยเขาก็จะวัดไปอย่างเป๊ะๆเลยใช่ไหมคราวนี้หลังจากนั้นน่ะเขาก็จะทำแบบมาให้เราว่าเออเรา confirm ตามแบบนี้นะ กระจกเลือกใช้แบบไหน มือจับเลือกใช้ยังไงดีไซน์เป็นยังไงบ้าง พอเรา confirm ในกระดาษอ่ะเขาก็ทำการสั่งผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยของเขานะครับใช้เครื่องจักรหมดเลยในการทำกระจกแล้วก็มาประกอบที่หน้างาน ซึ่งการประกอบนะเร็วมาก ผมยังตกใจเลยใช้เวลาประกอบอยู่ที่สักประมาณชั่วโมงไม่เกิน สอง ชั่วโมงอ่ะเร็วมากนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่ามันต้องมีการเจาะกระเบื้อง เขาจะใช้การยึดติดด้วยน็อตเนี่ยให้ตัวกระจกฉากกั้นของเราเนี่ยมีความแข็งแรงใช่ไหมตั้งแต่ detail ตั้งแต่การเจาะและผมก็แอบสอบถามกับพี่ช่างมาเนาะเขาใช้หัวเจาะเพชรเป็นหัวเจาะกระเบื้องเพชรอ่ะมันจะเพิ่มต้นทุนให้ช่างนะครับคือเวลาเขาเจาะกระเบื้องลงไปเนี่ยกระเบื้องมันมีความแข็งถูกไหมมันจะไม่เกิดการแตกร้าวรูที่เจาะเนี่ยจะเป็นรูเจาะที่แบบคมๆเลยอ่ะแล้วเวลาเราติดตั้งชิ้นงานไปอ่ะมันก็จะได้ทั้งความแข็งแรง มันก็จะได้ทั้งความสวยงามด้วยไม่มีกระเบื้องที่แตกร้าวอะไรเกิดขึ้นนะครับต่อมา ในการติดตั้งเนี่ยที่ผมเห็นอีกอันหนึงก็คือตัวซิลิโคน เพราะว่าอันเนี้ยกระจกเนี่ยมันฟิตมากับพื้นที่เลยเป็นระดับมิลลิเมตร มันจะเหลือร่องเล็กมาก เขาจะมาเก็บงานด้วยตัวซิลิโคนใส ซึ่งซิลิโคนใสเนี่ยเป็นเกรดเดียวกับที่ใช้ในงานตู้ปลา เกรดงานตู้ปลามันช่วยให้อะไรก็คือว่าได้ทั้งความเหนียวแข็งแรง ทนน้ำแล้วก็ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อราได้ง่ายด้วยนะครับ สุดท้ายเรามาพูดถึงตัวนวัตกรรมที่เขาใส่มาดีกว่า ของ ShowerKing เนี่ยเขาจะมีจุดเด่นที่กระจกด้วยนะครับ เราจะเรียกกระจกแบบนี้ว่า Double Safety Glass นะครับ คือมีองค์ประกอบของอะไรบ้าง อย่างแรกเขาต้องใช้กระจก temper อยู่แล้ว เราคุ้นชินมาอยู่แล้วนะว่ากระจก temper คือกระจกนิรภัย แต่ temper ฟังก์ชันของเขาจริงๆเนี่ยคือทำมาให้แข็งแรงกว่ากระจก standard ทั่วไปอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เท่า ต่อมาสิ่งที่เขาใช้ควบคู่กันคือเราจะเรียกว่ากระจกแบบ laminate glass กระจกลามิเนตเนี่ยคือเหมือนการเอากระจก สอง แผ่นมาประกบกันด้วยลามิเนตนะครับ สิ่งที่ได้มันก็คือได้ความเหนียวของฟิล์มลามิเนตเนี่ยพอเขาใช้ สอง ตัวนี้ร่วมกันเนี่ยทั้งความแข็งแรง ทั้งกระจกลามิเนตเนี่ยเวลาที่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับกระจกแตกขึ้นมาเนี่ยเวลามันแตกเป็นเม็ดข้าวโพดเนี่ยแต่เคยเห็นไหมว่ามันจะไม่ร่วงลงมาที่พื้นมันจะยึดเกาะด้วยกันอยู่ มันทำให้ไม่มาทำอันตรายกับเราอีกทีหนึ่งซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้จึงทำให้เราหายห่วงเรื่องความแข็งแรงทนทานไปได้แล้วอ่ะความแข็งแรงผ่านไปแล้วปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน เรื่องต่อมาการใช้งานล่ะเป็นยังไง กระจกที่อยู่ด้านหลังแล้วเนี่ยมันจะมีอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่อัดแน่นอยู่ในตัวกระจกจาก ShowerKing เนี่ยเราจะเรียกว่า Ultra Guard บวก Teflon นั่นเองนะครับมันจะทำให้คราบสกปรกไม่ไปเกาะกระจกได้ง่ายนะครับมันจะเป็นเทคโนโลยีหนึ่งเดียวในโลกที่ตัว ShowerKing เนี่ยเอามาใส่ในกระจก ซึ่งแปลว่าเราใช้งานไปนานๆนะครับกระจกของเราก็จะใสเหมือนใหม่อยู่ตลอด เราพามาดูหลังการติดตั้งกันนะครับว่าเป็นยังไงดีไซน์ที่เราเลือกใช้ในวันนี้นะครับจะเลือกใช้เป็นการสไลด์นะซึ่งกลายเป็นว่าพื้นที่เล็กๆ แบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมมันสามารถเลือกรูปแบบการเปิดได้ว่าเฮ้ยเรามีข้อจำกัดของโถส้วมเราเลือกรูปแบบบานสไลด์ไปเลยดีกว่าองค์ประกอบสุดท้ายที่ห้ามพลาดเลยของตัวฉากกั้นอาบน้ำแบบนี้ คือเขาไม่เอากระจกมาชนกันอยู่แล้ว มันอันตรายถูกไหมเขาก็จะมีตัวเก็บงานซึ่งเป็นยางแบบนี้มาให้ซึ่งยางเนี่ยค่อนข้างทำออกมาพรีเมียมเลยทีเดียวลองดูจากชิ้นงานก็ได้นะครับแต่เขามี detail แบบนี้ด้วยตรงนี้ที่เป็นสีเทาๆแบบนี้มันคือแม่เหล็กเพื่อนๆแล้วเวลาปิดนะครับนี่นอกจากความ smooth ในการปิดแล้วเนี่ยความแนบสนิทที่ได้เนี่ยแม่เหล็กตรงนี้จะดูดเข้าหากันแม่เหล็กตรงนี้พอดูดเข้าหากันเนี่ยมันก็ยิ่งช่วยทำให้ห้องน้ำเนี่ยปิดสนิทมากขึ้น หรือเวลาเราอาบน้ำไปนานๆด้วยความลื่นของลูกล้อประตูมันจะไม่ค่อยสไลด์เปิดออกมาเอง มันก็จะมีแม่เหล็กงับมันอยู่นะครับแล้วลองดูว่าตรงนี้นะไม่ว่าจะอาบน้ำแรงขนาดไหนเนี่ยพื้นที่ส่วนเปียกก็จะถูกจำกัดอยู่แค่นี้ไม่กระเซ็นออกไปข้างนอกนะครับอ่ะก็เป็นฟังก์ชันดีๆที่เราสามารถเลือกหาใช้ได้จากกระจกฉากกั้นอาบน้ำนะซึ่งตอบโจทย์ทั้งความปลอดภัยนะครับตอบโจทย์ทั้งความสวยงามตอบโจทย์ทั้งการดูแลรักษาที่ง่ายนะครับถ้าคุณผู้ชมดูมันจนถึงตรงนี้นะครับก็แปลว่าคุณผู้ชมอยากจะติดฉากกั้นอาบน้ำเจ๋งๆแบบนี้ให้กับที่บ้านคุณผู้ชมนะครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสอบถามตรงที่ ShowerKing ได้เลยนะครับเช่น ไลน์ แอดก็ได้นะครับพิมพ์ at ShowerKing มีแอดนำหน้าด้วยนะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ทั้งโปรโมชั่นราคาการสำรวจหน้างาน สามารถสำรวจหน้างานฟรีได้ทั้งกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ชลบุรีนะครับ ส่วนพื้นที่อื่นๆ ลองสอบถามไปที่ไลน์เขา เดี๋ยวเรามาดูหลังจากนี้นะครับว่าเดี๋ยวให้พี่หินเล่าดีไซน์ในห้องน้ำดีกว่าห้องน้ำของเราวันนี้เสร็จแล้วออกมาสวยงามมากแค่ไหนครับ มาครับ
อ่าครับผม
เรามาเล่าดีไซน์ห้องน้ำกันผมเน้นย้ำไว้ก่อน
อ่า อืม
บ้านยังไม่เสร็จ
ใช่
น้ำยังไม่ได้ต่อดี
เป็นทุกครั้งคราวที่เราทำห้องน้ำเสร็จก่อนนะครับแต่ด้วยความเป็นจริงแหละคือเขาเรียกว่าเป็น
ใช่ครับใช่ครับ อ่า
wet process เนาะเป็นงานปูนงานเปียกพวกเนี้ยเลอะเทอะก็รีบทำให้มันเสร็จก่อนนะครับผมจริงๆห้องเนี้ยเราไม่ได้ขยายใหญ่กว่าเดิมมากเลยนะแต่ว่าเราทำให้มันมีประสิทธิภาพในการใช้งานที่มันมากขึ้นด้วยการใช้เทคโนโลยีและอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปจัดการกับมันนะครับผมแต่เดิมเนี่ยห้องน้ำมันแค่ถูกขยายไปแค่ประมาณครึ่งตารางเมตรเองก็คือขยายเพื่อให้มันเปลี่ยน
เป็นงานเปียก อ่ะ นะ เยี่ยมเลย
circulation ในการเข้าที่สะดวกขึ้น
อ่า
นะครับแล้วก็จากที่แต่เดิมเป็นห้องที่เข้ามาเพื่อแชร์หลายๆห้องนอนก็ปรับมาเป็นห้องที่
ครับ
private สำหรับ master bedroom นี้ครับ
โอเคแต่ประเด็นก็คือห้องน้ำเนี้ยทำยังไงให้เรามีความสุขมากขึ้นภาพรวมของบ้านเนี่ยจะออกมาในสไตล์
ครับ
modern minimal
Modern Minimal ครับ
คราวนี้สิ่งที่ทำให้ห้องน้ำมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นต้องเล่าก่อนว่าเดิมทีเนี่ยกระเบื้องไม่ได้เก็บอยู่แล้ว
อ่ะ ใช่ครับ
พอทำท่อใหม่เสร็จเราก็แค่เปลี่ยนทุกอย่างในห้องน้ำใหม่หมดนะครับ
อืม ใช่ ก่อนที่จะพูดถึงการกั้น shower ภาพรวมของมันก่อนก็คือเราเลือกกระเบื้องที่ด้วยความที่ห้องไม่ได้ใหญ่เนาะ
อ่ะ กระเบื้องนะโอเคกระเบื้องนะ
บ้านนี้ compact ก็เลือกเป็นสีขาวนะครับผมแต่ก็จะมีการตัดลายนิดนึงห้องเนี้ยก็มีการเพิ่มเติมช่องแสงนะครับเราดีไซน์คือว่าจะลงตรงไหนดีคือตรงเนี้ยก็กะระยะทำดีไซน์ที่มันมีอ่างมีอะไรเรียบร้อยแล้ว
โอเค โอเคช่องแสงได้แล้ว อืม ครับ
ช่องแสงก็ไปแขวนอยู่บนได้อ่า
อ่านะครับนะครับ
เราก็ต้องมีการแบบเขียนแบบออกมาแล้วก็ดูว่าฟังก์ชันในส่วนแห้งปกติเลยอ่างล้างมือกระจกนะครับแล้วก็ตัวสุขภัณฑ์นะครับก็ต้องดูว่าระยะเป็นเท่าไหร่ที่พอดีนะครับแล้วก็สุดท้ายคือ
อืม อืม
shower ส่วนเปียกที่มีระยะการอาบอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเซนถึงเมตรหนึ่งเนาะ
อ่ะประมาณนี้นะครับก็เป็นระยะที่กำลังพอดีในการอาบน้ำได้อย่างสบายๆนะครับเราก็สังเกตเห็นว่าปกติจริงๆถ้าการทำห้องน้ำที่ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรมากครับตรงพื้นที่ส่วนเปียกกับพื้นที่ส่วนแห้งอ่ะมันสามารถ
ครับ อ่าฮะ ครับ อืม ครับ
drop step ลงไปได้แต่ตรงนี้มันมีปัญหาเรื่องโครงสร้างค่อนข้างเยอะ
ลดระดับได้ใช่ อ่า
การใช้กระเบื้องที่ใช้เป็นกระเบื้องระดับเดียวกันทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มันเลยจะเป็นต้องใช้ฉากกั้นอาบน้ำนะครับ
ใช่เพื่อไม่ให้เวลาอาบน้ำอ่ะไอ้ส่วนเปียกตรงนี้มันไหลมาข้างนอกนะครับผม
ใช่นะครับถ้าเรากำหนดขอบเขตความชื้นในห้องน้ำอยู่จุดเดียวห้องน้ำทั้งหมดก็จะสะอาดสดชื่น
ครับ เฮ้ยผมว่าพอได้ลองดูอะ
ครับ
ตอนแรกมันเสร็จแล้วฟังส่งวิดีโอมาให้ดูเฮ้ยพี่งานเสร็จแล้วอะไรเงี้ยแล้วมาดู
งานเนี้ยเนาะ
มันก็เออมันสวยดีแต่พอเฮ้ยลูกปงลูกปืนอะไรเงี้ยการเลื่อนของมันแบบ
เออ พรีเมียมว่ะ
เออของดีของดี
อ่ะคือเอาอย่างนี้สมราคานะครับในการเลือกใช้ห้องน้ำเรื่องเดียวกับกระเบื้องเรื่องเดียวกับสุขภัณฑ์มันมีหลายเกรดถูกไหมเอาเป็นว่าวันนี้เราพูดถึงความสะดวกรวดเร็วง่ายดายครบวงจรมีมาตรฐานอ่ะทุกอย่างเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกอุ่นใจในการเลือกจ่ายเงิน
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ลงทุนกับฉากกั้นอาบน้ำซึ่งออกมาวันนี้
อ่า
Roommaker confirm ให้เลยว่าโอ้โหพอใจว่ะ
ครับ
เจ๋งดีนะครับอ่ะทำให้ห้องน้ำของเรานะครับจากห้องน้ำพื้นที่ขนาดเท่าเดิมพื้นที่ขนาดจำกัดใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลย
อ่า ใช่
วันนี้นะครับก็ยังไงฝากกด subscribe ในทุกๆช่องทางของ Theroommaker เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเป็นไงครับวันนี้จบจบห้องน้ำสวยๆเนี่ยไหมมีมีคำพูดเท่ๆไหม
ครับผม โอ้โหไม่ได้เตรียมมาเออไม่ไม่ได้เตรียมมา
ไม่ได้เที่ยวอ่ะอ่ะ โยนอย่างนี้ดีกว่าการทำห้องน้ำในการรีโนเวทบ้านนะครับก็วันนี้จบลงได้ด้วยดีฝากอะไรถึงเพื่อนๆหน่อย
ครับ อ่าเป็นฝากไว้ว่าจริงๆมันเป็นห้องที่ต้องให้ความสำคัญนะ
ครับ
หลายๆคนเนี่ยลืมที่จะมองไปไปให้ความสำคัญกับหน้าบ้านห้องรับแขกแต่ลืมไปว่าเนี่ยเป็นห้องที่เราใช้มันทุกวันจริงๆอย่างน้อยวันละสองครั้งเพราะฉะนั้นเราจะทำไงที่จะทำให้ห้องน้ำของคุณใช้แล้วอย่างอย่างมีความสุขก็คือต้องเป็นในแบบที่คุณชอบนั่นเองนะครับผมก็ใครมีดีไซเนอร์ก็พูดคุยให้ความสำคัญคุยกับเขาอะไรเงี้ยใครไม่มีพยายามจะทำด้วยตัวเองก็ก็สู้ๆกันต่อไปนะครับ
อ๋อ โอเค อ่ะ ใช่ อ่านะครับ อ่า อ่ะคือบางทีมองหา solution อะไรที่เขามาพร้อมบริการติดตั้งบริการ consult ตรวจสอบแบบนี้ก็ดีกว่านะครับแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการทำบ้านนะครับ
อืม ครับ ใช่ใช่ เนาะก็ฝาก ShowerKing ไว้เป็นอีกไอเดียครับผม
เป็นไงรู้สึกยังไงพิมพ์มาบอกเรานะครับวันนี้ต้องขอจากลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ได้เลยครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย เนื่องจากวันนี้น้ำเรายังไม่ไหลนะครับนี่เดี๋ยวผมเตรียมน้ำมาประมาณสองลิตรเดี๋ยวเรามาเทให้ดูเลยดีกว่า ไปหนึ่งสองสาม ไม่มีน้ำกระเด็นออกไปเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหดูเนี่ยเป็นฉากกั้นที่ดีดีสุดยอดอ่ะสุดยอด Very good.